ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ พบกับ Teacher Pook นางสาวสุขุมาศรีบุญรอด รับหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะสำหรับนักเรียนที่ยังไม่มีหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ นักเรียนสามารถสแกน QR Code ที่อยู่ตรงด้านหน้านี้ เพื่อเข้าไปรับกิจกรรมต่างๆ ที่อยู่ในแบบฝึกหัดได้เลยค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องการหาร สวัสดีค่ะนักเรียน เราอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 เรื่องการหารนะคะ ซึ่งในวันนี้เราจะมาเรียนกันในหัวข้อที่ 4 การสร้างโจทย์ปัญหาค่ะ ซึ่งในการสร้างโจทย์ปัญหาเราก็เคยทำกันมาแล้วนะคะ แต่ละการดำเนินการเขาก็จะมี keyword ของเขาใช่ไหมคะว่าการลบการบวกการคูณนั้นจะมีคำไหนที่แสดงถึงการดำเนินการนั้น แต่ในที่นี้เราจะเรียนการสร้างโจทย์ปัญหาการหาร ซึ่งคำที่จะแสดงถึงการหารคืออะไรบ้าง มีคำไหนบ้าง เราต้องมาเรียนรู้กัน ไปดูกันเลยค่ะ หัวข้อที่ 4 การสร้างโจทย์ปัญหา เมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องการสร้างโจทย์ปัญหาแล้วนักเรียนจะสามารถสร้างโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอนของจำนวนนับและศูนย์พร้อมทั้งหาคำตอบได้ค่ะ ก่อนอื่นนะคะจากคลิปที่แล้วเรามาสรุปโจทย์ปัญหาการหารกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหามี 4 ขั้นตอนดังนี้ค่ะ 1. วิเคราะห์โจทย์ปัญหาหรือทำความเข้าใจโจทย์ปัญหาก่อน 2. วางแผนการแก้ปัญหา 3. ปฏิบัติตามแผนและ 4. ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ซึ่งทั้ง 4 ขั้นตอนนี้เราเจอกันมาบ่อยแล้วในการแก้โจทย์ปัญหา ดังนั้นนักเรียนจะต้องสามารถบอกได้แล้วนะคะ ว่าในการดำเนินการแก้โจทย์ปัญหาแต่ละครั้งนั้น แต่ละขั้นตอนจะต้องทำอย่างไร ต้องทำได้เป็นอัตโนมัติแล้วนะคะ การสร้างโจทย์ปัญหาการหารวันนี้นะคะ teacher ก็มีตัวอย่างให้นักเรียนด้วยกัน 2 ตัวอย่างเลย มีตัวอย่างที่ 1 เป็นจำนวน 2 จำนวน และตัวอย่างที่ 2 เป็นจำนวน 3 จำนวนดำเนินการหารกันนะคะ และมาดูว่าตัวอย่างที่ teacher ให้ในรูปประโยคสัญลักษณ์นี้จะสามารถนำมาสร้างโจทย์ได้อย่างไรบ้างค่ะ มาดูตัวอย่างที่ 1 ค่ะจำนวนมีอยู่ 2 จำนวนด้วยกันเป็นการดำเนินการหาร แบบนี้นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมคะ ในรูปประโยคสัญลักษณ์ นักเรียนก็จะต้องคิดสิว่านักเรียนจะสร้างโจทย์ปัญหาเป็นเรื่องราวอะไร แล้วให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์เป็นการหารนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะกำหนดชื่อ หรือว่าจะเอาเรื่องราว teacher อยากให้นักเรียนนำสิ่งที่ใกล้ตัวกับนักเรียนมาสร้างก็ได้นะ นักเรียนไม่ต้องเครียดเนาะไม่ต้องคิดเยอะก็ได้นะคะ teacher ก็สร้างจากเรื่องใกล้ตัวเลย teacher ชอบลิซ่า teacher ก็กำหนดชื่อให้เป็นลิซ่ามีเงินเห็นไหมเรื่องเงินก็เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรานะคะ อาจจำนวนอาจจะเกินตัวเราไปหน่อยก็ไม่เป็นไรนะ เราสามารถสร้างโจทย์ได้ลิซ่ามีเงิน 254,025 บาทนำเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาล 25 แห่งเท่าๆกัน เห็นไหม teacher ใช้คำว่าเท่าๆกันด้วย เพื่อเป็นการแสดงว่า บริจาคก็คือการแบ่งเนาะแบ่งให้เท่าๆกันเลย โรงพยาบาลแต่ละแห่งจะได้รับเงินบริจาคจากลิซ่าเท่าไหร่นะคะ เราก็ดำเนินการ สร้างโจทย์ปัญหาเสร็จแล้วมาสู่ขั้นแก้ปัญหาขั้นที่ 1 คือขั้นทำความเข้าใจโจทย์ เขียนสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือลิซ่ามีเงิน 254,025 บาทนำเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาล 25 แห่งเท่าๆกัน สิ่งที่โจทย์ถามเราก็คือ โรงพยาบาลได้รับเงินบริจาคเท่าไหร่เห็นไหมขั้นที่ 1 ง่ายๆเลยนะคะ ซึ่งในขั้นที่ 2 นะคะ เราก็เป็นขั้นวางแผนการแก้ปัญหา เราได้สิ่งที่โจทย์กำหนดแล้วนะคะ ได้สิ่งที่โจทย์ต้องการทราบแล้ว จากนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำเพิ่มเติมในตรงนี้ก็คือ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ค่ะ คือจำนวน 254,025 หารด้วย 25 นั่นเองค่ะ ต่อไปมาสู่ขั้นที่ 3 คือขั้นปฏิบัติตามแผนนะคะ เราก็เขียนเลยแสดงวิธีทำขีดเส้นใต้2เส้นลิซ่ามีเงิน 254,025 บาทนำเงินไปบริจาคให้โรงพยาบาล 25 แห่ง โรงพยาบาลได้รับเงินบริจาค 254,025 หาร 25 นะคะ อันนี้เราก็จะทราบแล้วว่าจะได้เงิน บริจาคเท่าไหร่นะคะ ก็คือ teacher ก็หามาด้วยความรวดเร็ว จะใช้หารสั้นหารยาวก็ได้นะคะ พอได้คำตอบออกมาก็เขียนได้เลย เป็นจำนวน 10,161 บาทนะคะ จากนั้นเราก็ตอบโรงพยาบาลได้รับเงินบริจาค 10,161 บาทนั่นเองค่ะ เมื่อเราได้คำตอบออกมาแล้วนะคะ ขั้นต่อไปก็คือขั้นตรวจคำตอบนั่นเอง ขั้นนี้มีความสำคัญนะคะ โรงพยาบาลได้รับเงินบริจาค 10,161 บาท นี่คือคำตอบที่เราหามาได้ และลิซ่าบริจาคให้ทั้งหมด 25 แห่ง ดังนั้นเราก็ย้อนไปหาว่าลิซ่านั้นมีเงินเดิมมีเงินอยู่เท่าไหร่ เราก็เอา 10,161 คูณด้วย 25 ได้เท่ากับ 4,025 บาทนั่นเอง ซึ่งตรงกับที่โจทย์กำหนดให้เลย ดังนั้นคำตอบในข้อนี้จึงถูกต้องค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันเลยนะคะ ซึ่งสิ่งที่โจทย์ให้ประโยคสัญลักษณ์เรามามีการดำเนินการหารทั้งหมดเลยนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็ต้องดูรูปประโยคสัญลักษณ์ดีๆนะคะ เห็นไหมคะ มีวงเล็บ ดังนั้นเวลาเราสร้างโจทย์นะคะ เราต้องสร้างโจทย์ให้สอดคล้องกับประโยคสัญลักษณ์ด้วยนะ teacher ก็สร้างโจทย์ออกมาแบบนี้ค่ะ จีซูมีเงาะ 125,600 ผล จัดใส่ถุงถุงละ 80 ผล แล้วแจกแฟนคลับ 10 คน คนละเท่าๆกัน แฟนคลับจะได้เงาะที่จีซูแจกคนละกี่ถุง เห็นไหมคะ โจทย์ที่ teacher สร้างก็มาจากความชอบแล้วก็เรื่องใกล้ตัวนะ นักเรียนก็สามารถทำได้ จากนั้นดำเนินการแก้โจทย์ปัญหา ขั้นที่ 1 ขั้นทำความเข้าใจ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้มาก็คือจีซูมีเงาะ 125,600 ผล จัดใส่ถุงถุงละ 80 ผล แจกแฟนคลับ 10 คน นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ จากนั้นสิ่งที่โจทย์ถาม แฟนคลับจะได้เงาะที่จีซูแจกคนละกี่ถุงค่ะ เรามาสู่ขั้นตอนที่ 2 คือขั้นวางแผนการแก้ปัญหา โดยโจทย์กำหนดมาว่าอะไรเราก็ใส่ไป โจทย์ต้องการทราบว่าอะไรเราก็ใส่ไปนะคะ เหมือนกับคล้ายๆกับข้อแรกเลย สิ่งที่สำคัญก็คือเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ดังนี้ ซึ่งตรงกับสิ่งที่โจทย์ได้กำหนดมาให้เราเลยนะคะ เป็นรูปประโยคสัญลักษณ์ 125,600 หารด้วย 80 ในวงเล็บก่อนนะคะ พอหารในวงเล็บเสร็จแล้วเราก็จะไปหาร 10 นั่นเอง เห็นไหม ในการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก็สอดคล้องกับโจทย์ปัญหาที่เราสร้างขึ้นมาด้วยนะคะ มาต่อกันในขั้นที่ 3 ค่ะ คือขั้นปฏิบัติตามแผน ปฏิบัติตามแผนก็ดำเนินการเลยนะคะ เขียนโจทย์มาด้วยนะ จีซูมีเงาะ 125,600 ผล จัดใส่ถุง ถุงละ 80 ผล จัดใส่ถุงได้ทั้งหมด เราก็หารเลย ดำเนินการหารนะคะ ด้วยความรวดเร็ว หารสั้นหรือหารยาวก็ได้ตามความถนัด ได้จำนวนออกมา 1,570 ถุง ซึ่งแจกแฟนคลับกี่คนนะคะ 10 คน เราจะแจกแฟนคลับได้เงาะ ทั้งหมดคนละกี่ถุง เราก็ดำเนินการหารค่ะ หาร 10 ไม่ยากเลย พอหารออกมาแล้วได้ แฟนคลับจะได้เงาะที่จีซูแจกคนละ 157 ถุงนั่นเองนะคะ เราจึงตอบได้เลยว่าแฟนคลับจะได้เงาะที่จีซูแจกคนละ 157 ถุงตอบเป็นเลขไทยแบบนี้นะคะ จากนั้นมาสู่ขั้นตอนสุดท้ายคือขั้นที่ 4 ขั้นตรวจคำตอบนะคะ แฟนคลับได้เงาะที่จีซูแจกคนละ 157 ถุง นี่คือคำตอบที่เราหาได้ แจกแฟนคลับกี่คนนะ 10 คน เราก็เขียนเลยว่าเดิมจีซูมีเงาะเท่าไหร่นะคะ ก็คือ 157 คูณ 10 นั่นเอง ดังนั้นพอเราได้จำนวนถุงมาแล้วก็คือ 1,570 ถุง เราก็ดูต่อว่ามีถุงละกี่ผลก็คือ 80 ผลจากสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ ดังนั้นเป็นจำนวนทั้งหมดเท่าไหร่ เราก็นำ 1,570 คูณ 80 ได้เท่ากับ 125,600 ผล ซึ่งตรงกับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เลย ดังนั้นคำตอบที่ได้คือเป็นคำตอบที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ เรามาสรุปการสร้างโจทย์ปัญหาการหารกันเลยค่ะ ในขั้นที่ 1 ประโยคสัญลักษณ์ที่โจทย์กำหนดให้เป็นแบบไหน เราต้องดูก่อนว่ามี 2 จำนวน 3 จำนวน และมีวงเล็บกำหนดมาหรือไม่ เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเราจะต้องสร้างโจทย์ไปในทิศทางไหนค่ะ 2 วางแผนการสร้างโจทย์ปัญหา ถ้ามีวงเล็บเราก็ต้องสร้างโจทย์ให้สอดคล้องด้วยนะคะ ต้องสร้างโจทย์ให้ดำเนินการในวงเล็บก่อน แล้วค่อยนำคำตอบนั้นไปหาต่อ 3. สร้างโจทย์ปัญหาจากชีวิตประจำวัน teacher ชอบบอกว่าให้นักเรียนดูจากเรื่องใกล้ตัว ดูจากความชอบ หรือว่าสิ่งที่นักเรียนอยากจะให้เกิดขึ้นก็ได้นะคะ เป็นไปได้หมดเลย มาสร้างโจทย์ปัญหาได้ทั้งหมด 4. ตรวจสอบความถูกต้อง เมื่อเราหาคำตอบได้แล้ว เราอย่าลืมตรวจสอบความถูกต้องด้วยนะคะ และในคลิปนี้นะคะ teacher ก็ให้นักเรียนลองกลับไปทบทวนโดยทำกิจกรรมที่ 7 แต่งโจทย์ปัญหาหน้าที่ 166 ถึง 169 ซึ่งจะมีหลายข้อเลยนะคะ นักเรียนก็เลือกทำส่ง teacher มาสัก 2-3 ข้อก็ได้ หรือใครสามารถทำได้ทุกข้อเลยก็ทำนะ เพราะว่าเราก็จะได้ฝึกฝนตัวเองไปด้วยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วให้นักเรียนส่งงานลงในอัลบั้มวิชาคณิตศาสตร์ อย่าลืมใส่ชื่อจริงนามสกุลชั้นเลขที่ก่อนส่งงานทุกครั้ง และสำหรับวันนี้ teacher ขอจบคลิปการแต่งโจทย์ปัญหาเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย